ปักกะตองปักปักปักปังปัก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 กะตองปัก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 ไข่เจียวไข่ต้มออมเล็ตเยี่ยวมา ไข่เค็มไข่ตุ๋นเพิ่มกำลังวังชา ถ้าฉันได้เกิดเป็นคนชาติหน้า จะเอาลูกมันมา แล้วไปตอกเป็นไข่ปัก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 กะตองปัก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 กะตองปัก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 ทำหมดหน้าที่ของฉันลง ฉันก็คงต้องอกตรง ลูกฉันโดนเอาไปใช้
โควิดไปไหนไม่ได้ ก็อยู่ในบ้านละกัน
แล้วฉันก็คงต้องเปลี่ยนไป
อยู่ในบ้านเบื่อก็ ออกมาหลังบ้าน
เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ปัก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 กะตองปัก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 กะตองปักกะตองปักกะตองปักเป้า
ให้ดูหลังบ้านนะคะ ตรงนี้เพิ่งคุณตาเพิ่งให้ เอ่อเข้ามาตัดหญ้า แต่ตัดหญ้าอย่างเดียวมันก็ ตัดไม่ไหวหญ้าเยอะมาก ก็เลยให้ไถไปเลย ไถเปิดหน้าดินไปเลยค่ะ เอาหญ้าลงไปเลย กลบหญ้าไปเลย นี่กอไผ่หลังบ้าน ตั้งแต่ยายสมยงเคย เอาหน่อไม้จากกอหลังบ้านตัวนี้แหละ ส่วนนั้นต้นกล้วยก็ ตาซับเคยปลูกตั้งแต่ตอนที่ยังเดินได้ ต้นกล้วย ข้างหลัง ไก่นี่ก็เลี้ยงไว้ให้ตาซับไว้ดูเล่น ตาซับชอบดูไก่ เห็นมะม่วงต้นนี้ คิดถึงคุณยาย มะม่วง มันอร่อย มาก เก็บไว้กินสุก จะอร่อยมากเวลามันแบบ เหลืองๆ หามๆ